ไม่ใช่นะคะดู เก่งนะเนี่ยสามีฉัน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ คุณผู้ชายเขาบอกว่าเขาอยากทำอาหารไทยนะคะ วันนี้จะทำอะไรที่รัก
ต้มยำ ส้มตำ ผัดกะเพรา
เขาเคยเห็นเฟิร์นทำบ่อย ก็วันนี้เขาจะทำให้กินนะคะ เขาจะทำอาหาร3อย่างนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามารอชมกันเลยว่าจะออกมายังไง
ฝรั่ง make Thai food อร่อยมากๆ
Okay.
เผ็ดเผ็ดมากๆ
<laughs> โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะตามนางไปซื้อของนะคะ ก็วันนี้เฟิร์นจะเป็นตากล้องนะคะ ก็เดี๋ยวเรากันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถกันแล้วนะคะ ทุกคนกำลังจะไปร้านไทยนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านเอเชียแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย
อุสตุนซอส
Ja, jag behöver kinesisk soja. สวัสดีครับ
นางได้ของแล้วนะคะไหนดูซิเขียนอะไรมาบ้าง เท่าไหร่ล่ะ คน
Fake.
ไปกี่
A few moments later.
เมื่อวานนะคะ ไปร้านอาหารไทยกับเพื่อนๆ แล้วก็มีเขามาขายของเนาะก็มีได้ก๋วยจั๊บมานะคะ ถุงละ60 โครน แล้วก็ได้ข้าวคลุกกะปิ แล้วก็ได้บะหมี่เหลืองหมูแดงนะคะ โอเคก็เดี๋ยวขอพักทานอาหารกลางวันก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะ ผู้ชายของเราก็พร้อมจะทำอาหารแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลัง เตรียมการเนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวเราดูกันเลย
หั่นไก่นะคะทุกคน
ทำเองทุกขั้นตอนเลยนะ เก่งจังเลย เอาเก่งไหม
มากมาก
สู้
ผักชีแล้วก็ขึ้นช่ายนะคะทุกคน เอาไว้ใส่ต้มยำ
ตอนนี้ขูดแล้วนะคะทุกคน ส้มตำลาว
สวัสดีครับผมชื่อดานิเอลครับ
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
ส้มตำลาว
ส้มตำลาว
ผัดกระเพรา ปลาหมู
หมู
ยำไก่
ต้มยำไก่
ฝรั่งสไตล์
เราจะมาเริ่มกันเลยหรือเปล่า
Ja.
โอเค อย่างแรกเลยนะคะ ทำอะไรคะ
ต้มยำไก่
มาดูมันเติมหน้า ตอนนี้ก็ใส่คานอนะคะ ใส่อะไรคะ มีอะไรบ้าง ใบมะกรูด โอ้ยตะไคร้ค่ะ
Oj. Tamarin, galangal,
โอเค
lemongrass, lime leaves, seb seb.
แล้วก็หอมแดงนะคะ ใส่พริกเผานะคะ เผา ไก่นะคะ
Mm.
เห็ดนะคะ เห็ด
Hett.
คำเป็นยูน
Champinjon.
ปรุงรสนะคะ ใส่น้ำมะนาวนะคะ กับเราปิดเตาก่อนเนาะ แซ่บอ่ะ
อร่อยมากๆแซ่บหลายเด้อ
อร่อยไหม ผักชีกับขึ้นช่ายนะคะ ว้าว ใส่พริกกี่เม็ดคะ มองอาชิลีคะ
12, 13, 14, 15, 16, 17, only 17.
ออนลี่ <laughs> ออนลี่ด้วย
Garlic, 4, 5, 6, 7, 8.
นี่
Okay. หมูป่า
หมูป่า
ไหนจะมาลุกก็พอแรงนะพี่โอ้พอเป็นพอ ก็พอหน่อยสุดระบบเลย
ตามเด้อ
ใส่นมมา
Het.
เห็ด
Het. Oyster sauce. Mushroom sauce.
ซีอิ๊วขาวนะคะ รสดี
Roti.
กับใบกะเพรานะคะ
Thai basil.
ใช่ค่ะ
Mm.
ท้องฟ้าสิเป็นสีชมพูโคล่า ทุกคนดูสิ อันนี้วิวหลังบ้านนะคะ ส้มตำ โอ้ โอเคค่ะ
Lite papaya.
อืม
Jag kan.
อืม
This is the first time I make somtam.
เอ๊ะ อยู่โบดอ่ะ
ผงชูรส More lime.
ฮะ
Little bit more lime.
โอเค
Mm.
อืม
Mm. Mm, mm, mm.
ตำสิ เออได้อยู่นะ เก่งนะเนี่ย เก่งนะเนี่ยสามีฉัน
<laughs>
โอเคค่ะทุกคนก็กับข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็อันนี้เป็นส้มตำนะคะ ส้มตำลาวเนาะส้มตำใส่ปลาร้า อันนี้เป็นผัดกะเพราหมูป่านะคะ อันนี้เป็นต้มยำไก่นะคะ ต้มยำไก่ ไข่ดาว จะบอกว่าเฟิร์นยังไม่ได้ชิมสักอันเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวมาดูกัน
ส้มตำก่อนนะคะทุกคน
Okay.
Stop
<laughs>
อุ้ยเผ็ด แต่อร่อยนะ โอเค โอเค ผ่านผ่านกูเชน อร่อยค่ะ อร่อย โอ้แต่เผ็ดมากอ่ะ
ส้มตำ
โอ้ชิลลี่ด้วย
Mm-hmm. Mm. I love it. Mm-mm-mm. ชาลากุนส้มตำลาวมากมากครับผมครับ
ฉันละกัน
ผัดกะเพรา อร่อย
อืม
อร่อยมาก Yes ต่อไปหน้าที่ทำกับข้าวไม่ใช่หน้าที่เฟิร์นแล้วนะคะ
อืม
เป็นหน้าที่กินอย่างเงี้ย
เป็นฝรั่ง
Jag är den bästa ฝรั่ง Jag är den bästa man.
Bra.
อืม ต้มยำก็อร่อย พูดจริงๆนะ
Ja.
คันรอแค่ไข่มาก
Mm.
ทำกับข้าวเก่งกว่าเฟิร์นอีกอะ Du är duktigare än mig.
Ja, <clears throat> det blev ganska gott faktiskt.
อืม อร่อยนะทุกคนต้มยำไก่
อืม
ส้มตำอร่อย
อืม
ส้มตำอร่อย
อืมส้มตำอร่อย
คนตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ อิ่มมาก เอาอีกไหมที่รัก
Ah, อิ่มแล้วครับ
อิ่มมากไหม
อิ่มมากมาก
โอเค อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
โอเค
ฝรั่ง professional
เก่งมากๆเลย
เก่งมากมากเก่งไกลเลย Thank you for watching.
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ดูพวกเราจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดทุกกดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ครับมากครับครับ